สวัสดีจ้า ช่องบ้านไร่ชัยชาญเด้อจ้า มื้อนี้พามาเบิงรถเกี่ยวข้าวจ้า เกี่ยวข้าวนาเจ้าของนี่ล่ะ อันสิได้จักสอบจ้าบ่คือสิบ่ได้หลายดอกเพราะว่าข้าวน่ะบ่งาม ข้าวบ่งาม ข้าวอันขอบพร้อมนะจ้า เกี่ยวบ่ทันอันนี้เอามาไว้เกี่ยวสุดท้ายหมู่ สุดท้ายท้ายสุดหน้านี่ หมู่เขาแล้วเบิดแล้วนกก็บักหลายจ้าเบิ่งเด้อจ้าเบิ่งนกพุ่น นกบินเต็มอยู่พุ่น มากินข้าวนะจ้า เพราะว่าหน้าทงอื่นเขาเจ้าก็แล้วเบิดล่ะ เหลือแต่ทงนี่ล่ะ ก็บ่ได้ข้าวหลายดอกจ้าเบิ่งแล้วก็แต่ว่ากันก็ต้องมาเกี่ยวเนาะคือซุปีล่ะมื้อปีนี้อั่น เฮาหว่านบ่ถึงจังหวะคันหว่านถึงจังหวะก็สิงามอยู่จ้าข้าวหมู่เพิ่นก็งามอยู่เขาน่าจะของหว่านบ่ถึงจังหวะ ก็ เนี่ยจ้า บ่ได้ใส่ปุ๋ยดอกเขาอันอินทรีย์ พุ่นละหว่านแล้วแล้วก็บ่ได้มาเบิ่งแล้วก็มาตัดหญ้าให้อยู่ดอกเว้าแล้วก็ได้ แต่ว่าอั่น ปุ๋ยมันแพง บ่มีเงินซื้อปุ๋ยมาใส่จ้ะ มีแต่หญ้าพร้อมแล้วว่าเขาก็ได้ หญ้าไม่ได้ลาบหลาย โอ้ยนกเป็นตาอ่อนซ้อนคักจ้ะนกเบิ่งนก บินเต็มอยู่
อ้าวมีแต่นกนกภูเขา
นกมากินเขาอันเขากะล่นนะจ้ะเพราะว่ามันขอบแล้วห่วงมันขอบแล้ว รถก็รถเจ้าของเองนะจ้ารถ60แรง แต่ว่าสิเสนอนำเสนอขายอยู่นอสิมีผู้ใดอยากได้บ่นอจ้ะ เพราะว่าเพิ่นยากบ่มีผู้ตรง มันเป็นรถตรงกระสอบนะจ้ะบ่ได้จ้างไผเกี่ยวเองเกี่ยวแต่หน้าเจ้าของกับหน้าพี่น้องเท่านั้นล่ะบ่ได้ไปรับจ้างทางอื่นนั่นเด้อจ้ะ มีผู้ใดสนใจก็ เดี๋ยวจ้าสิประกาศขายอยู่ เกี่ยวก็เกี่ยวดีดอกจ้า รถสิ่งอยู่ดอก แต่งดีๆก็โอ้ใส่ดีคือกันละจ้านี่ มันเป็นรถแต่งนำจ้ารถคันนี้มีถังลมถังหยังพร้อมเด้ อัน ใส่หม้อเล่เพิ่มพร้อมนะจ้า โอ้ยอันซ่อนตะนกนี่ล่ะเนาะนกหลายคักหลายแน่ มันสิได้จักสอบเนาะจ้าเนาะ นี่อันนี้สิหม่องอันเพิ่นเฮ็ดหม่องสิว่าสิกินข้าวเด้อจ้านี่ ข้าวง่าย สิพากินข้าวง่ายบัดนี้นี่ล่ะจ้าชีวิตวิถีชีวิตคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ลำบากจังซี่ล่ะ ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงก็กินนำส่ำกันนั่นล่ะ อันจ้าเอาจั่งใดก็ขอปิดอันคลิปก่อนเด้อจ้าเนาะขอปิดคลิปก่อนสิพากันกินข้าวจ้า ขอฝากกดติดตามเด้อจ้ากดไลค์กดเป็นกำลังใจให้ช่องเด้อจ้าฝากติดตามกันเข้ามาหลายๆเด้อจ้าสิเฮ็ดคลิปดีๆให้เบิ่งกันต่อไปเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆจ้า